สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถดำรุ่นทวด ป๋าป๋าป๋าเจ้า คุณทวดแล้วคุณทวด คนคนขับใส่หมวกกันน็อกครับ <laughs> คุณทวดมาแล้วพี่น้อง ไม่ผมตามมาครับ ไม่ มาเจอตะตุงอีกอู้ เจอไอ้หำเสียกอีก เซ็งเลย ตามไอ้หำเสียกไปพี่น้องตะตุง นี่มาเจอด้วยความบังเอิญนะไม่ได้เจอ ไม่ได้โทรหากันนะ โอ้โห ดีครับเออ อ่ะ ไปดูคุณทวดหน่อย คุณทวดหัวยาวพี่น้องกระจกไม่มีแอร์ไม่มี ไม่แน่ใจ power ไหม แต่ป๋าแกขับแกใส่หมวกกันน็อก ไม่ แก safety ดีครับนะ นี่ ถือว่า เก๋าสุดๆครับ เอา เต็มแล้ว โอ้ แจ๋ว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  โอ้ตามไปดูกัน ตามไปดูคุณทวดไปน้องก่อน เออ โอ้ สุดยอดครับ อ่ะ Komatsu พี่น้อง พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดหรือว่ารุ่นเจ็ด โอ้ทีมงานธนบุรี นี่ครับบ่อเก่าประมาณหนึ่งไร่ โอ้ดินเยอะครับดินเยอะ แต่เป็นดินดินดานครับนะเหนียวดานแห้งดีครับอย่างนี้ถมเต็มวัย นี่รุ่นเจ็ดนะพี่น้อง เอา อีสุเทก้าครับ เสียเซฟจัดให้ เป็นรุ่นเจ็ด รู้สึกว่าแกซื้อมาเป็นปีแล้วเนี่ย ซื้อมาล้านต้นๆนะครับ หลังจากคุณทวดไปแล้ว อ๋อ เสียงกระหึ่มครับ
ที่ไหนหาว่าโรลเลอร์สิบตัว แกเดียห้าตัว
โอ้
ไอ้หนุ่มอะไรนะ ไอ้หนุ่มแดนมังกรเฮ้ยไอ้หนุ่มอะไร
อ๋อ
กิมจิ
ไอ้หนุ่มซามูไร
อ๋อไอ้หนุ่มซามูไร
นี่เขา
อันนี้
Japan Japan made in Japan
อันนี้เจแปนเหรอ อันนี้ไอ้หนุ่มเจแปนครับโอ้ใส่กีตาร์เนี่ย
โอ้เต็มแล้ว
นะตะโกนให้ฟังหน่อย
อ่ะโอ
หยุดห้ยุดคลิปแล้วก็ตะโกนให้ฟัง
ย เอ๊จะรีบตะโกนไปไหน
โอ้ ไหลเด้าครับ
เออเอา ร้อยเก้าห้าพี่น้อง ร้อยเก้าห้า
อันนี้รุ่นใดครับไป
ไอ้รุ่นเจ็ดครับสองร้อยรุ่นเจ็ด
สองร้อยรุ่นเจ็ดเหรอ
ครับ
ใช้เครื่องอะไรเนี่ย
อ่า เครื่องอ่าไอ้นั่นนะกระชาย
เครื่อง
ขมิ้น
ขมิ้น ตะโกนให้ฟัง เอาปิดเครื่อง
โอ้โหเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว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 เอาอย่าห้าตัก
อ่ะ เอาผมว่าสี่ตักอะ
เอาผมห้าห้ามา
อ่ะ
คนละขวดใหญ่ครับ
โอเคโอเค
อันนี้สองตักแล้วนะ
สองว่าตักน้อยแต่ว่า <laughs> ว่าโดนแน่วะ
ผมว่าห้าตักครับ
<laughs> เอาสองนะพี่น้อง
หมายคาดว่าสี่
สองอุ้มแล้วนะ
อ่า
เอ้ยเอาเต็มเต็มนะลูกพี่
เรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวเจอขวดใหญ่
เอา เออ อุ้ยสาม
อุ้ยทำไมใส่เยอะจังวะ
<laughs> อ่ะลุ้นครับ โอ้
สามเหรอ
โอ้อีกตักลง <laughs> สามแล้ว
โอ้ยตาย
ตายแล้วครับเอา
ขออีกสองได้หรือพี่ขออีกสอง
เอาลุ้นครับลุ้น สี่ครับสี่ สี่ออกโอ้
โอ้ยตาย ตายแบบเนี้ยก็สี่แล้วเนาะ
เอา ไอ้หำเสียกเสียแล้วครับ
อีกตาครับ
<laughs> โอ้ยตักเฮียเบิดว่ะ
เรียบร้อย ได้ขวดใหญ่แล้วครับ
<laughs> โอ้แถมอีกนิดว่ะ
ไม่แถมไม่แถม
โอ้ย
โอ้สุดยอดห้าตักครับ
อ่ะ อ่ะ โอ
อุ้ยงานเหมาชัด
้ บอบองานเที่ยว
ๆงานเที่ยวบอกงานเที่ยวใส่เยอะขนาดนี้เลยบอก
เที่ยวเที่ยวละสามร้อย อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เรารอลุ้นเจ้าคุณปู่ครับใส่หมวกกันน็อกแล้วครับ
อ่ะ เอา โอ้ไปแล้วครับเราเอ๊ะตัวนี้ร้อยเจ็ดห้ามั้งเนี่ย
ร้อยเก้าห้า
เนี่ย
ครับ โอ้สบายเลย
ตัก
อ๋อ
สองนาที
อันนี้
หยุด
อันนี้ตักห้าตัก
ห้านาที
น้ำมันกินไปเท่าไหร่
ปกติสี่แล้วเมื่อกี้ได้ยินตะตุงหำเสียกว่าวก็เลย
อ๋อ อ๋อก็เลย
แถมอีกนิด
ไม่ไม่ ถ้าคำนวณน้ำมันแล้วมัน ห้า
เอา โอ้โหไฟเตอร์นะพี่น้องมาแล้ว
ใครใครไปปั่นราคามา
เจ้านั่นแหละ นะ
ฮะ
เจ้าไปปั่นราคามา
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
นี่นี่เอา
โอ้
อันนี้ไฟเตอร์พี่น้องไฟเตอร์ตัวนี้น่าจะ น่าจะสองหนึ่งศูนย์ อ๋อวันโก
ไม่ใช่รถโซนอำเภอบ้านกรวดที่นี่มันน่าจะมาจากไกลๆ
เอ๊นี่วิ่งบางคนชัยอยู่
ใช่ไหม
วิ่งกับเสียพีนะวันก่อนเคยวิ่ง อ่ะ
น่าจะมาจากที่อื่น
ทีมงานธนบุรีครับเสียแสบ แสบสมชื่อครับพี่น้อง อัดบุหรี่วันละ
เดี๋ยวถ้าแกไม่ได้ยินทำไง
อัดอัดบุหรี่วันละสองซอง เอาได้ยินสิยานหยัง
อ่านอะไรนะ
บุหรี่
สองซองเลยเหรอ
สอง
โอ้
นารีอีกสอง
โห
สำหรับเสี่ยแสบอ่ะฮ่าฮ่าพี่น้องคลิปนี้อาจจะฮ่าฮ่าเจอปลาตุงทีไรก็ นี่ครับ ไม่รู้แกไอ ไปไปเย็บ
ต้องต้องนั่งถ่ายนั่งถ่าย
ใช่ ต้องไปเย็บมายังนี่ ฮะไปเย็บไอ้หนังหุ้มมายังก็หำเสียกอะ
เย็บเย็บมาแล้ว
เย็บมาแล้วนะโอเคดีมากโอเค อืม
ห้าตักครับพี่น้องห้า
เฮ้ยลืมดูเมื่อกี้กี่ตังอะ
ห้าตัก
เอ๊สี่หรือเปล่า
โอ้
สี่นะโดนแล้วนะ เอา วิ่งเที่ยวละรถดำร้อยแปดสิบบาท
รถดำเหลือเที่ยวละสองร้อยครับ
ร้อยแปด
ร้อยแปดบาท
แปดสิบ อ่ะช่วงล่างก็ไวเทคแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับสำหรับ สองร้อยรุ่นเจ็ดนะ อายุอานามนี่ประมาณ น่าจะมันสิบแปดปีนะ
แปดปีเลยเหรอ
ครับสิบกว่าปีรุ่นเจ็ด เป็นเครื่อง Cummins Direct ถามว่ารุ่นหกรุ่นห้ารุ่นหกรุ่นเจ็ดรุ่นแปด รุ่นแปดจะ จะบริโภคเชื้อเพลิงเยอะกว่าครับนะ
บริโภคเยอะเลย
<laughs> นะตัวนี้จะตัวนี้จะประหยัดนะ
ไม่ใช่บริโภคเยอะเลย
ใช่ <laughs> หรือว่า ประมาณนี้พี่น้องนะครับแต่รุ่นแปดก็จะจะเร็วแล้วก็อัพขึ้นมานะครับ ปัจจุบันเป็นรุ่นสิบแล้วนะ รุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ อ่ะ เอ๊ตัวนี้ร้อยเจ็ดห้าป่ะ
ใครอยู่กับสองร้อยเนี่ย
คุณ อ่าแป๊บเดียวพี่น้อง แต่ว่าคือรถวิ่งไม่พอครับ ดินตัวนี้เป็นพันเที่ยว เป็นพันเที่ยวครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ออกพี่น้องมีออเดอร์แค่ร้อยเที่ยว เอ๊ะไม่มีโหลดแล้วนะ เอ๊ะคนขับเป็นใครเอ่ย รุ่นเจ็ดดูตรงอ่าตรงข้างมันจะมีตะแกรงเล็กๆนะครับ อ๋อ ไปเรื่อยๆครับ ร้อยเจ็ดห้า นี่ปาตุงครับ
ฮะ
คนคนดังเนี่ยคนดัง
เอ๊ะ นะ
คนดังลืมเอ้ยคนคนดังลืมหลังควายไหมนี่
ใครใครใครบอกว่า
<laughs> อย่านะ อ่า
ฮะ ใครปั่นราคาใครเลยเนี่ยบอกมาดิ
โอ้จะไปรู้นี่ อ่าพักสักครู่ครับเดี๋ยวคุยกับปาตุงส่วนตัวก่อน ว่าแกไปเย็บไอ้หนังที่ ถอกหรือยังครับ อ่ะ อีสุเดกาครับ โอ้คันนี้นี่สิบกว่าปีแล้ว ซื้อจากสุพรรณนะครับเนี่ย ซื้อจากสุพรรณบุรี ขุด สองนาทีพักสิบนาทีพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือ ข้อเสียของรถใหญ่พี่น้องจะเอามาวิ่งดินอย่างนี้บางทียากครับ ว่าติดเครื่องรอก็จะเปลืองเชื้อเพลิง ถ้าเป็นร้อยยี่ร้อยเจ็ดสิบนี่ก็จะ พอดี อ่าเอาวิ่งไกล นี่จอดรอครับ นี่ก็ รถคันนี้น่าจะซื้อมาจากชลบุรีครับนะ โอ้ก็ซื้อมาล้านประมาณล้านสาม โอ้แพงเหมือนกันนะ แต่ก็ซื้อมาเป็นปีแล้วครับนะ คุ้มแล้ว วิ่งไกลครับไปกลับนี่เป็นสิบโลนะ น่าจะไปห้ามาห้า อ่า ร้อยเก้าห้าครับ เอ๊ะคันรอคันรอ ซีรีส์ห้าร้อยครับ ไม่กล้า โอ้อู่สอสอกันช่าง สอกันช่างทางพาดนะ รุ่นเจ็ดก็บุงกีไม่ใหญ่ครับพี่น้อง น่าจะเล็กกว่ารุ่นรุ่นแปดนะ ระบบหม้อน้ำยังอยู่แนว แนววางซ้อนกันนะครับ เป็นรุ่นแปดก็จะเป็นช่องๆนะครับคือ หล่อเย็นไฮดรอลิกกับหม้อน้ำนี่ อยู่ด้วยกันนะครับ แต่รถขุดสมัยก่อนนี่จะจะวางหม้อน้ำออยพวกนี้ ระบายไฮดรอลิกนี่วางแนว แนวต่อกันนะครับหม้อน้ำอยู่ชั้นแรกแล้วก็ชั้นสองชั้นสามนะครับแต่ปัจจุบัน วางกันเป็น แนวเดียวกันเลยครับ อ๋อ เอ๊ะน่าจะมีปลาไหลเนี่ย เจ โอ แปด ซี ครับเนี่ย <laughs> เอา เล่นไม่ได้น้องเล่นไม่ได้เพราะว่าเชื้อเพลิงสูงครับ จะไม่กล้าฟืดฟาด อ่ะ นี่ เอฟ ซี ตัวยงครับ เปิดบอเนี่ยครับเปิดบอ โอ้หนึ่งไร่เนี่ย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ